ถ้าพูดถึงชื่ออุสมาบินลาเดน หลายคนคงนึกถึงหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะที่ก่อเหตุการณ์วินาศกรรมในวันที่ 11 กันยายนปีค.ศ. 2001 ที่สหรัฐอเมริกา จนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,977 คน แต่ความจริงชื่อนี้คือชื่อของช้างป่าเอเชีย ที่ฆ่าชีวิตผู้คนในรัฐอัสสัมประเทศอินเดียไปมากกว่า 27 คน โดยชาวบ้านที่อยู่ในรัฐอัสสัมเรียกชื่อเจ้าช้างตัวนี้ว่าอุสมาบินลาเดน หลังจากที่มันเริ่มสร้างความเสียหายต่อพืชไร่และบ้านเรือนของพวกเขา โดยมองว่าช้างตัวนี้เป็นเหมือนกับผู้ก่อการร้าย ซึ่งบนโลกของเรานั้นมีช้างเอเชียอยู่ประมาณ 50,000 ตัว ครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในอินเดีย และในรัฐอัสสัมของอินเดีย มีประชากรช้างอยู่ประมาณ 5,300 ตัว ด้วยพื้นที่ในรัฐอัสสัมได้มีการขยายกิจกรรมของมนุษย์ และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของช้างอย่างรวดเร็ว บีบบังคับให้ช้างป่าจำนวนมากต้องออกมาหากินในเขตพื้นที่ที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ ส่งผลให้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างมนุษย์กับช้าง โดยตั้งแต่ปีค.ศ. 2001 ถึง 2006 ในรัฐอัสสัมมีผู้เสียชีวิตจากการถูกฆ่าโดยช้างป่าเอเชียมากกว่า 250 คน ซึ่งมนุษย์ได้มีการตอบโต้กลับโดยสังหารช้างป่าเอเชียไปมากกว่า 268 ตัว โดยอุสมาบินลาเดนถูกระบุว่าเป็นช้างเพศผู้ที่ไม่มีงา ซึ่งมีอายุระหว่าง 45-50 ปี มันมีความสูงประมาณ 2.7 ถึง 3 เมตร และสิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นช้างที่ไม่กลัวไฟหรือเสียงประทัดเหมือนกับช้างตัวอื่นโดยในปีค.ศ. 2004 ถึง 2006 เจ้าอุสมาบินลาเดนได้สังหารมนุษย์ไปถึง 13 คน และเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น เพราะมันได้ฆ่ามนุษย์เพิ่มอีก 14 คน ภายในระยะเวลาเพียง 6 เดือนในปีค.ศ. 2006 และในเดือนธันวาคมปีค.ศ. 2006 รัฐบาลอินเดียจึงประกาศให้สังหารเจ้าอุสมาบินลาเดน โดยมันถูกฆ่าตายด้วยปืนไรเฟิลของนายพราน ในวันที่ 18 ธันวาคมปีค.ศ. 2006 ซึ่งหลังจากการตายของอุสมาบินลาเดน นักอนุรักษ์สัตว์ป่าเชื่อว่านี่คือการฆ่าผิดตัว และช้างที่ถูกฆ่าคือช้างที่บริสุทธิ์ ศพของอุสมาบินลาเดนถูกฝังโดยไม่ได้รับการตรวจสอบที่แน่ชัด โดยการตายของอุสมาบินลาเดนถูกยืนยันเพียงเพราะว่ามันเป็นช้างที่ไม่มีงาเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ช้างโขลงหนึ่งก็ได้เข้าทำลายบ้านเรือนของชาวบ้าน ในบริเวณพื้นที่ที่อุสมาบินลาเดนถูกสังหาร โดยมีการระบุว่ามีช้างเพศผู้ที่ไม่มีงารวมอยู่ในโขลงนี้ด้วย และนี่อาจเป็นการแก้แค้น ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าอุสมาบินลาเดนยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งในปีค.ศ. 2019 ก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อช้างป่าเพศผู้ที่ไม่มีงา ได้สังหารชาวอินเดียในรัฐอัสสัมไป 5 คน ก่อนจะถูกยิงด้วยลูกดอกยาสลบ และส่งตัวมันไปกักขังไว้ในที่ห่างไกลจากมนุษย์ ซึ่งในภายหลังมันก็ตายจากการถูกกักขัง ทัณฑสถาน UK 161/2 ที่ตั้งอยู่ในเมืองคอสโตเน่ประเทศคาซัคสถาน เรือนจำที่เต็มไปด้วยอาชญากรที่อันตรายกว่า 730 คน และเป็นที่คุมขังของนักโทษหญิงเพียงหนึ่งเดียว ที่ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ในขณะที่นักโทษชายอุกฉกรรจ์คนอื่นๆ ได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 25 ปี อิคาเทริน่าหรือคัตยาหมีสีน้ำตาลเพศเมียวัย 36 ปี ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำร่วมกับมนุษย์ในข้อหาทำร้ายร่างกายมนุษย์จนได้รับบาดเจ็บถึง 2 ครั้ง โดยคัตยาเคยอยู่กับคณะละครสัตว์ก่อนจะถูกทอดทิ้งในระหว่างมาแสดงที่เมืองคอสโตเน่ตอนที่ยังเป็นลูกหมี หลังจากนั้นคัตยาจึงถูกนำมาขังเอาไว้ในกรงใกล้กับจุดตั้งแคมป์ยอดนิยมเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยในปีค.ศ. 2004 คัตยาได้ทำร้ายเด็กชายวัย 11 ขวบที่เข้ามาใกล้กับกรงขังมากเกินไป เพื่อพยายามป้อนอาหารให้กับเธอทำให้คัตยาคว้าขาของเด็กน้อยเอาไว้ และทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งในปีเดียวกันคัตยาได้ขย้ำชายหนุ่มที่ชื่อวิกเตอร์วัย 28 ปี ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเมามากจนพยายามจับมือกับคัตยาผ่านลูกกรงแม้ว่าจะมีป้ายเตือนให้รักษาระยะห่างก็ตาม ซึ่งชายหนุ่มคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็รอดชีวิตมาได้ และด้วยเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจว่าคัตยาต้องไปอยู่ที่อื่น และเนื่องจากไม่มีสวนสัตว์หรือศูนย์พักพิงสัตว์ที่ไหนเต็มใจยอมรับสัตว์ที่ก้าวร้าวตัวนี้ เธอจึงถูกนำมาจำคุกพร้อมกับนักโทษที่เป็นมนุษย์กว่า 700 คน คัตยาอาศัยอยู่ในกรงพิเศษที่สร้างมาเพื่อมันโดยเฉพาะ ซึ่งมีถ้ำและสระน้ำเป็นของตัวเอง โดยการมาของคัตยาไม่ได้ทำให้เรือนจำต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย เนื่องจากอาหารที่คัตยากินนั้น เป็นอาหารที่เหลือจากการกินของนักโทษที่เป็นมนุษย์ อีกทางคัตยาจะกินอาหารเพียง 7 เดือนต่อปีเท่านั้น โดยใช้เวลาอีก 5 เดือนในการจำศีลอยู่ในถ้ำ คัตยาได้รับการดูแลจากนักโทษคนอื่นๆเป็นอย่างดี ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ คัตยาไม่แสดงถึงความก้าวร้าวและยังมีความเป็นมิตร ซึ่งในภายหลังเธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเรือนจำแห่งนี้ และยังมีรูปปั้นที่สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่เธออีกด้วย คัตยายังเป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักโทษ ที่มักจะแบ่งปันแอปเปิลขนมหวานและคุกกี้ให้เธออยู่เสมอ เหล่านักโทษยังชอบพูดคุยกับคัตยาและบอกว่าเธอมักจะยิ้มให้กับพวกเขาเสมอ ในตอนที่เขากำลังรู้สึกแย่ ซึ่งดูเหมือนว่าการถูกนำมาขังเอาไว้ในเรือนจำอาจเปลี่ยนพฤติกรรมของมัน คัตยาติดอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้นานกว่า 15 ปี ก่อนจะได้รับการยื่นเรื่องให้ปล่อยตัว และย้ายไปอยู่ที่สวนสัตว์ขนาดเล็กทางตอนเหนือของคาซัคสถาน ซึ่งมีหมี2ตัวที่ชื่อยาสกาและนิก้าอาศัยอยู่ที่นี่ ยาสกาและนิกาเคยอยู่กับคณะละครสัตว์มาก่อนเหมือนกับคัตยาทำให้คัตยามีเพื่อนใหม่และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปัญหาของลิงที่สร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยหรือในแถบเอเชียเท่านั้นในประเทศอเมริกาก็เคยมีเหตุการณ์ของลิงที่ก่อกวนชาวบ้านจนสำนักข่าวหลายสำนักได้มีการรายงานเกี่ยวกับลิงตัวนี้จนโด่งดังไปทั่วโลกซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดาของอเมริกาพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแอลลิเกเตอร์พยูนแมนาทีรวมไปถึงสัตว์ลุกรานต่างถิ่นอย่างงูหลามพม่าและอีกัวน่าแต่ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับไพรเมทอย่างลิงซึ่งเป็นหนึ่งใน 40 สายพันธุ์ที่เป็นสัตว์ลุกรานในฟลอริดาโดยลิงชนิดนี้คือสายพันธุ์ลิงแสมกินปูที่ถูกนำเข้ามาในฟลอริดาครั้งแรกเมื่อประมาณ 100 ปีที่แล้วโดยกัปตันเรือพาณิชย์ที่นำมันมาปล่อยเอาไว้บนเกาะริมน้ำทางตอนใต้ของเกลนวิลเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นเมื่อลิงแสมมาถึงมันก็เข้าไปในป่าและเริ่มผสมพันธุ์จนในปัจจุบันฟลอริดามีลิงแสมจำนวนมากอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำซิลเวอร์โดยประชากรลิงหลายร้อยตัวส่วนใหญ่ยังคงอยู่บนเกาะแต่ในปีค.ศ. 2010 ได้มีการพบเห็นลิงแสมตัวหนึ่งบริเวณอ่าวแทมปาของฟลอริดาซึ่งเชื่อว่ามันได้ว่ายน้ำข้ามทะเลมาที่นี่และเริ่มมีการพบเห็นมันบ่อยขึ้นมีความพยายามจับกุมลิงแสมตัวนี้อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จซึ่งมันสามารถหลบหนีเอาตัวรอดและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับชาวบ้านที่นี่หลายปีจนมันกลายเป็นลิงที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นและมีคนสร้างเพจ Facebook ของเจ้าลิงตัวนี้ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่าหมื่นคนจนกระทั่งในปีค.ศ. 2012 ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มันต้องถูกตามล่าเมื่อมันได้กัดและทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นี่ทำให้เธอต้องโทรตามหน่วยงาน Fish and Wildlife ให้มาจับตัวมันไปลิงแสมตัวนี้ฉลาดและเชี่ยวชาญในการหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้ใช้กรงขนาดใหญ่และใช้อาหารในการล่อให้มันเข้ามาในกรงแต่ทว่าเจ้าลิงตัวนี้ฉลาดเกินไปที่จะใช้วิธีนี้มันเลือกที่จะไม่เข้าไปกินอาหารในกรงแต่ใช้มือล้วงเข้าไปในช่องว่างของกรงแล้วเอาอาหารมากินได้แบบสบายใจแต่ท้ายที่สุดมันก็ถูกจับตัวได้โดยลูกดอกยาสลบและถูกส่งตัวไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ไวติงและถูกตั้งชื่อว่าคอร์เนเลียสตามชื่อตัวเอกในภาพยนตร์เรื่อง Planet of the Apes ซึ่งดูเหมือนว่าชีวิตของมันจะดีขึ้นที่ได้มาอยู่ที่นี่มันได้พบคู่ครองและมีลูกน้อยจนกระทั่งในปีค.ศ. 2020 ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิงแต่เป็นเหมือนกับโรงละครสัตว์ที่มีการนำสัตว์มาโชว์เพื่อหวังผลประโยชน์ซึ่งทำให้ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ไวติงได้ปิดตัวลงจากการถูกรายงานว่าละเมิดกฎโดยการแยกลูกเสือออกจากแม่ของมันก่อนเวลาอันควรและนำลูกเสือที่มีอายุเพียง2เดือนมาแสดงโชว์เพื่อหาผลประโยชน์หลังจากการปิดตัวลงสัตว์ทุกตัวได้ถูกนำออกไปจากที่นี่และแน่นอนว่าคอร์เนเลียสคือหนึ่งในนั้นและได้มีการถามถึงว่าตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหนซึ่งในตอนนั้นคอร์เนเลียสมีอายุได้ประมาณ20ปีก็ยังมีโอกาสที่มันจะมีชีวิตอยู่เพราะลิงแสมนั้นสามารถมีอายุได้ถึง 30-40 ปี ซึ่งไม่มีคำตอบกลับจากเจ้าของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์แห่งนี้ด้วยความโด่งดังของคอร์เนเลียสจึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่มีการตรวจสอบไปยังสัตวแพทย์ที่ดูแลสัตว์ที่นี่รวมไปถึงเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้คอร์เนเลียสไปอยู่ที่ไหนยังมีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐรวมไปถึงสถานที่ที่สามารถเลี้ยงดูมันได้อย่างดีอย่างเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ไพรเมทแต่ทว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นการหายตัวไปของคอร์เนเลียสยังคงเป็นปริศนาซึ่งผู้ติดตามของเจ้าคอร์เนเลียสก็ได้แต่หวังว่ามันจะยังคงมีชีวิตอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งอย่างปลอดภัย